คุณพ่อคนหนึ่งครับ ลูกเนี่ยบอกว่ามันปวดอะพ่อมันหน่วงๆอะ
อืม เออ
บริเวณอวัยวะเพศ พอพ่อไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าอวัยวะเพศอักเสบนะฮะ
อืม
พอสอบถามลูกก็ปรากฏว่าได้ความว่าตัวภารโรงที่โรงเรียนเนี่ยมันมาบีบอวัยวะเพศของลูก
น้อง6 ขวบ
ก็เลยไปบอกผอ. ผอ. ก็บอกไงรู้ไหมฮะ
อืม
เอางี้ก็แล้วกัน ถ้าพ่อไม่พอใจลูกไม่ชอบที่นี่จริง ๆ พาลูกย้ายโรงเรียนก็ได้นะเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนต้นเรื่องคืออะไรอ่ะต้นเรื่องคือภารโรงมาบีบอวัยวะเพศอย่างหนึ่งเลยนะคุกคามทางเพศเด็กเกิดขึ้นในโรงเรียนหรือเปล่า
ถูก ครับ แต่สุดท้ายแล้วพอไปเคลียร์ปรากฏว่าเหมือนครับ คือมันฟังแล้วเหมือนกับเอ๊ะผอ.อุ้มใครหรือเปล่า
อืม
แล้วบอกว่าถ้าคุณพ่อกับเด็กไม่สบายใจ ย้ายเด็กไปโรงเรียนอื่นได้นะครับ มาตามเรื่องนี้กันครับ
อืม
นี่แหละครับ คุณพ่อมาขอความช่วยเหลือนะครับ พาลูกชายที่ถูกภารโรงโรงเรียนแห่งหนึ่งครับ ในจังหวัดหนองคาย ที่เขาใช้มือเนี่ยบีบอวัยวะเพศของน้องฮะ ช่วงพักเที่ยงเกือบทุกวัน
โอ้โฮ
ตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วนะ
เออ
จนสุดท้ายตัวน้องเนี่ยอวัยวะเพศอักเสบ ปัสสาวะไม่ออก พอพ่อรู้เข้าตายายรู้เข้าพาไปหาหมอ
ค่ะ
ก็กลายเป็นเรื่องแดงขึ้น พอเรื่องแดงก็ไปคุยกับผอ.ปรากฏผอ.บอกว่าแหมอย่าให้เป็นเรื่องเป็นราวกันเลย เอางี้ก็แล้วกันถ้าไม่สบายใจย้ายโรงเรียนก็ได้ คุณพ่อเลยบอกว่าแบบนี้ไม่ไหวจริงๆครับ มาขอความช่วยเหลือจากคุณปวีณา หงสกุล ประธานมูลนิธิปวีณานะครับ ซึ่งคุณปวีณาเองก็มาพบกับบิ๊กโจ๊กพอดี
ค่ะ
ฝากให้ท่านช่วยดูแลกำชับคดีนี้ต่อตำรวจในพื้นที่ครับ คุณพ่อชื่อว่าคุณเอ็มครับเล่าว่าลูกชายวัยแค่6 ขวบ อยู่กับตากับยายในโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนะครับ หนองคาย ปรากฏว่าตัวเองกับภรรยาเนี่ยทำงานที่ชลบุรีก็ฝากตายายดูแลปรากฏว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่
อืม ค่ะ
30 มกราคม ลูกชายเนี่ยมาบ่นว่าเจ็บอวัยวะเพศ ตากับยายก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกชายก็เลยบอกตากับยายว่า 26 มกราคมช่วงกลางวันเนี่ยถูกภารโรงใช้มือบีบอวัยวะเพศอย่างแรง บริเวณข้างโรงอาหาร
อืม
ตายายก็ตกใจสิ
เออ
แล้วยังไงต่อลูก พอบีบเสร็จเขาก็ให้เงินไปซื้อขนมกินครับ แล้วก็ห้ามบอกว่าขู่เลยนะ อย่าบอกใคร แล้วที่ถามก็คือว่า เอ๊ะ แล้วเขาทำแบบนี้บ่อยหรือเปล่าหลาน หลานตอบว่า โอ้ ตั้งแต่พฤษภาคมปีที่แล้วครับ
6-7 เดือน
นั่นนะสิ
พฤษภาคมปีที่แล้ว
อ่ะ
โอ้
ล่าสุดก็ทำเมื่อวันที่ 26 มกราคมครับ จากนั้นพ่อบอกว่าโอ้ทนไม่ไหวนะ
ค่ะ
พาลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาลครับ
อืม
แพทย์ระบุว่าปลายอวัยวะเพศอักเสบและเกิดการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ
อืม
นี่มันต้องบีบแรงแค่ไหนเนี่ย
โอ้
แล้วกับเด็ก 6 ขวบ
เขาทำแบบนี้ทำไมอะ
น้องต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลถึง 2 วันครับ ต่อมาช่วงสิ้นเดือนฮะพ่อก็เลยเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับภารโรง
ค่ะ
ผู้อำนวยการรู้เรื่องครับ เรียกคุณพ่อมาคุย
ค่ะ
ขอไกล่เกลี่ยได้ไหม ไม่ให้พ่อแม่เอาเรื่องครับ
อ้าวไม่อยากแล้วก็ไม่อยากให้เอาเรื่องเพราะว่า
แถม ใช่
ยังให้ภารโรงทำงานที่โรงเรียนต่อใช่ไหมแต่ฝั่งผู้ปกครองคุณผู้ชมถามใจคุณผู้ชมเลยลูกหลานโดนแบบนี้จะยอมหรือเปล่า
นั่นสิ
พ่อแม่ไม่ยอมนะคะแล้วก็ทางผอ.ยังพูดด้วยว่าถ้าเกิดว่าพ่อแม่ไม่สบายใจ พาลูกไปเรียนที่อื่นได้เลย
อู้
กลายเป็นว่าประเด็นนี้คุณพ่อเนี่ยเดินทางมาร้องกับทางคุณปวีณากับทางมูลนิธิ ทางมูลนิธิเนี่ยก็ช่วยประสานโรงพักในพื้นที่ให้ แล้วก็ทราบว่าพรานโรงคนนี้ได้รับการประกันตัวแล้ว
ฮะ
แล้วคนที่มาประกันตัวพรานโรงนะคุณผู้ชมคุณอามคือผอ.โรงเรียน
โอ้ โห
ตกใจแล้วใช่ไหมยังไม่หมดข้อมูล
นี่ไม่ ใช่แค่อุ้มนะมาช่วยประกันตัวด้วยเหรอ
ไม่ใช่ มาช่วยประกันตัวนี่แหละ ทีนี้ยังไม่หมดเนี่ยคาดว่าไม่ใช่แค่น้อง6 ขวบคนนี้คนเดียวที่ตกเป็นเหยื่อนะคะ แต่น่าจะมีเด็กอีก 2-3 คน โดนแบบนี้เหมือนกัน แต่พ่อแม่ไม่กล้าเอาเรื่อง ฟังเสียงพ่อของเด็กผู้เสียหายค่ะ
ทางผอ.แกมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลครับผม และทางแฟนผมก็สอบถามว่า และทางผู้กระทำความผิดเนี่ยยังทำงานอยู่ที่เดิมไหมผอ.เลยบอกว่ายังทำงานอยู่ที่เดิมอยู่ ว่าเขายังไม่ผิดยังไงครับ ก็คือเขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนทำ แล้วก็ เขาบอกว่าถ้า ผมพ่อกับแม่ไม่สบายใจย้ายลูกไปเรียนด้วยก็ได้ประมาณนี้ครับผมก็เลยแบบมันเป็นคำพูดที่ว่าทำไมต้องย้ายเด็ก ทำไมไม่ดำเนิน คดีกับผู้กระทำความผิดประเด็นที่สองก็คือติดใจตรงที่พอ มาประกันตัวเอง ประกันตัวผู้กระทำความผิดครับทำไมไม่ปล่อยให้ตำรวจดำเนินคดีไปก่อน
นั่นสิครับทำไมดำเนินคดีให้เสร็จเรียบร้อยไปก่อนผอ.ทำไมถึงมาช่วยในการประกันตัวครับคุณปวีณาก็เล่าต่อครับว่าหลังจากที่รับเรื่องจากพ่อของเด็กเรียบร้อยประสานไปที่ผู้กำกับการสภ.ศรีเชียงใหม่นะครับที่หนองคายครับจึงทราบว่าผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยได้มาประกันตัวภารโรงคนนี้ออกจากสถานีตำรวจไปเรียบร้อยแล้วก็มีการแจ้งสอบไปที่สพฐ.หรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับจากนั้นผู้กำกับการสภ.ศรีเชียงใหม่ได้โทรศัพท์กลับมาแจ้งครับว่าวันนี้เลยครับหลังจากที่เป็นออกไปสื่อเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
กลายเป็นดังเรียบร้อยแล้วผู้อำนวยการโรงเรียนครับจะไปถอนประกันตัวภารโรงคนนี้และตำรวจจะส่งตัวภารโรงนั้นไปฝากขังที่ศาลครับด้านบิ๊กโจ๊กก็เลยบอกนะครับว่าสถานการณ์การล่วงละเมิดทางเพศของเด็กในโรงเรียนนั้นมีเยอะครับเพราะเด็กๆนั้นไว้เนื้อเชื่อใจครูและบุคลากรในโรงเรียนครับแต่กรณีนี้ยืนยันจะขอตรวจสอบทั้งหมดและมีการกำชับผู้กำกับการสภ.ศรีเชียงใหม่ให้มีการสอบสวนเพิ่มเติมและดำเนินคดีกับคนที่กระทำความผิดอย่างเด็ดขาดด้วยครับ
อืม ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าข้อมูลที่ทราบมาก็คือนอกจากเด็ก6 ขวบคนนี้เนี่ยยังมีคนอื่นอีก
ครับ
ทีนี้ก็ต้องออกมาแจ้งนะคะออกมาบอกนะว่ายังไงรายละเอียดเนี่ยต้องการความชัดเจนในเรื่องนี้นะคะนี่คือเกิดขึ้นในสถานศึกษาในโรงเรียน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ